เออดี
อันนี้ดีไหมพี่
เป็นไงบ้างวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจกันเต็มเลย
ครับก็ดีใจมากเลยก็ไม่ได้มา จัดงานตรงนี้นานแล้วครับก็ดีใจมากเลยที่แฟนคลับมาให้กำลังใจกันแน่นเลยมีชั้นสอง
วันนี้เราก็มาร้องเพลงด้วยแต่ว่าน้องซิงเกิลใหม่เนาะเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ
วันนี้เราก็เอา
มาร้องเพลงด้วย
เป็นไงบ้าง
อ่าใช่
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้สึกวันนี้
ครับก็ได้มาร้องเพลงในงานดีๆก็ก็ดีใจครับแล้วก็เออก็เป็นร้องเพลงของโฟร์ทครับเป็นเพลงเพลงใหม่ชื่องอครับของผมก็จะเป็นเพลง โอ เอส ที ครับของซีรีส์ล่าสุดครับก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่านี่
อย่างตอนนี้เป็นไงบ้างคะคิวงาน
อะไรนะครับ คิวงาน อะไรนะครับถึงปีหน้าถึงปีหน้าแล้วครับถึงปีหน้าแล้วก็ ก็รับรับงานได้เรื่อยๆครับรับงานได้เรื่อยๆก็ยังพร้อมทำงานอยู่ครับแล้วก็เอ่ออยากร่วมงานกับหลายๆหลายๆหลายๆบริษัทหลายๆศิลปินหลายๆคนครับ
ที่แน่ๆถือว่าจะบินไปต่างประเทศไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อาทิตย์หน้า
ใช่ครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปไทเปกันครับของเป็นเรียกว่าอะไรคอนเสิร์ตของ Run the World Concert ครับก็จะมีไปอีกหลายๆประเทศครับแต่ว่าประเทศที่กำลังจะไปคือไทเปใช่
แฟนต่างประเทศรอเจอเราได้เลย
ถูกต้องครับผม
อย่างล่าสุดที่เราไปอยู่บนเวทีเราหลุดว่าปีหน้าเราจะมีโปรเจกต์คู่กัน
ไม่รู้เลยครับนี่คนนี้
ใครพูดจำได้ไหมใครพูดบนเวที
คือ คือก็มีเรื่อยๆแหล้วเพราะว่าเราเป็นคู่กันนะแล้วก็มีโปรเจกต์ที่มันอยู่ด้วยกันตลอดครับเพราะว่าเราไม่ไปไหนเราเจมีไนน์โฟร์ทไม่ไปไหนแน่นอนครับแต่ว่าก็จะมีโปรเจกต์ที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์หรือโปรเจกต์ที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์
ก็คือพูดได้ใช่ไหม
ก็คือพูดยังพูดไม่ได้
ก็คือผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
จ่ายค่าปรับไปแล้วไม่ใช่เหรอคะยังจะพูดอีก
คืออ่าคือผมรักแฟนคลับแค่ไหนคือพี่ถาบอกว่าสามแสนยอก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 เราเล่นเล่นคืออยากให้รอลุ้นดีกว่าไม่บอกแค่นี้แหละว่าจะมีโปรเจกต์ลับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรอยากให้เราติดตามใช่
อย่างเจมีไนน์เป็นไงบ้างครับว่าโปรเจกต์ลับเจมเจมโฟร์ท
ครับผมก็
มันเป็นแบบไหนอะ
เออที่จะต้องแถลงเดือนนี้หรือเดือนหน้านี่แหละแถลง
เดือนหน้าเดือนหน้า
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
ใจหน่อย
อะไรนะ
ใจหน่อยเจม
เออผมไม่รู้เรื่องจริง
ไม่ใช่คือยี่สิบหกยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้จะได้เห็นเจมโฟร์ทบนเวทีไหม
เอารู้วันที่แล้วด้วยเหรอ
ที่ผมพฤศจิกาที่ผมพฤศจิกาคือวันแถลงข่าวเหรอ
เอาผมยังไม่รู้เลยเนี่ยวันอะไรอ่ะ อ่าใช่ก็ก็รอดูกันรอรอรอลุ้นดูแล้วกันครับ
รอลุ้นอยู่
เป็นไงบ้างพอเราปล่อย spoil ตรงนั้นไปหลายคนก็ไปจับว่าจะต้องเป็นโปรเจกต์อะไรหรือว่าซีรีส์หรือว่า
อืมก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะของปีหน้าผมยังไม่ได้ถ่ายเลย Scarlet Heart ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ถ้าทุกคนโฟร์ทอยากตอบ
นะครับ
โฟร์ทอยากเล่าใช่ไหมลูก
ได้ผมตอบได้หมดเลยครับผมจริงใจต่อพี่พี่ตลอดครับ ครับผมขี่ม้าครับ
ขี่ม้า
ไปเรียนขี่ม้า
อ่ะแล้วถ้าสมมติถ้าสมมติปีหน้าต้องร่วมงานกันเราอยากทำอะไร
อยากขี่ม้าครับ
ขี่ม้าก็ต้องไปหกแปดแล้ว
อยากขี่เจมีไนน์เฮ้ยโทษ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 
อะไรนะ
อันนี้เป็นมุก ไม่พาเจมีไนน์ไปขี่ม้าโอเคเฮ้ยขอโทษอันนี้ขอโทษอันนี้ขอคำพูดขอคำ
อ่า
สอนสอน
พูด
อ่า
สอน
ถอนคำพูดถอนคำพูดครับ
อ่ะขอโทษอ่ะอยากอะไรนะขอโทษ take สองอ่ะ
ครับ take สองอันนี้ไม่อยากอารมณ์ครับขอร้องขอร้องเออมาดู
เขา live ค่ะ
เขา live ค่ะ
ไลฟ์ไปแล้ว
ไลฟ์สดไม่ทันแล้ว
ตอนนี้ขี่ม้าทั้ง X แล้วขี่เจมีไนน์ทั้ง
เออ
X แล้ว
คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้คือเป็นมุกแต่ว่าไม่ทันคิดขอโทษครับ
อ่ะ อ่าแล้วสรุปเราอยากทำอะไรถ้าปีหน้าต้องร่วมงานโปรเจกต์กับเจมีไนน์
อ๋อ
ถ้าปีหน้าอยากทำอะไรเหรอครับถ้าร่วมโปรเจกต์กับเจมีไนน์ก็ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นซีรีส์กับเจมีไนน์นะครับใช่ใช่
อ่า
แล้วเจมีไนน์ล่ะคะ
แล้วเจมีไนน์ได้เล่นเราเป็นยังไงบ้างปีหน้า
ยังยังยังไม่ได้อะไรงง
ไม่ได้เล่นแล้ว อยู่ดีก็มีสติ
ก็ก็คือร่วมงานกันอยู่แล้วยังไงก็ยังไงก็ได้เจอเจมีไนน์โฟร์ทอยู่แล้วครับเพราะว่าก็ร่วมงานงานงานกันมาตั้งนานแล้วแล้วก็จะอยู่ไปเรื่อยๆครับ
อืม
จะอยู่ไปจนกว่าคนจะไม่ support
อ่าถ้างั้นพี่ถามสมมติสมมตินะอันนี้คือสมมติถ้าต้องเล่นซีรีส์ด้วยกันน่ะเจมีไนน์อยากเล่นอะไรกับโฟร์ท
ถ้าสมมุติว่า
เล่นบทไหน สมมติสมมติ
ว่าจะเล่นซีรีส์ด้วยกันอยากเล่นเป็นบทอะไรเหรอครับ
อ่า
บทบทอะไรก็ได้ครับพร้อมหมดครับ
เอออ่ะแล้วโฟร์ทน่ะถ้าไม่ขี่ไม่ชวนไปขี่ม้าแล้วอยากเล่นเป็นอะไร
อะไรครับ
บทอะไรบทอะไรถ้าไม่ชวนไปขี่ม้า
ก็ อยากเล่นเป็นบทแบบ โตขึ้นไปหน่อย
อืม
อยากขึ้นมหาลัยแล้วครับ
อ๋อก็คือไม่อยากขาสั้นแล้ว
ใช่ อยากขึ้นมหาลัยแล้วอยากใส่ชุดนักศึกษาแล้ว
อยากเป็นวัยอยากเป็นวัยใช่
อ๋อ
อ่า
อ่ะไม่งั้นฝากซีรีส์ปีหน้าเออไม่ใช่ฝากโปรเจกต์ปีหน้า
ครับฝากซีรีส์เอ้ยปล่อยโปรเจกต์ปีหน้า
เอาใช่ไหม
ไปเคิร์มไปเคิร์มไป
โบทอย่านะ
เออฝาก
พี่มาร์คสอนมาอันนี้มุกตลก
เออฝากโปรเจกต์เจมีไนน์โฟร์ทปีหน้า
ครับก็ฝากโปรเจกต์เอ้ยเฮ้ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูก
เดี๋ยว ไม่
ถูกแล้วโปรเจกต์
แล้ว
ฝากโปรเจกต์ของเราสองคนไม่รู้ว่าจะเดี่ยวหรือจะ
โปรเจกต์
อ่
แยกไง
อ่า
า
ก็ฝากด้วยครับผม
อ่า
เร็วๆนี้ก็จะได้ดูกันครับ
อ่า
ตอนนี้เรากลายเป็นเขาเรียกนะไอดอลฟันน้ำนมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เป็นไงบ้าง
น้ำนม
ไอดอลฟันน้ำนมคืออะไร
หลังจากเราเลี้ยงลูกกลางงาน
ขวัญใจฟันน้ำนม
เลี้ยงลูกกลางงานมาแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
คือช่วงนี้ก็มีแฟนคลับแบบว่าเด็กๆเอ่อรุ่นแบบจิ๋วๆอะไรเงี้ยมาเป็นแบบซีพี่โฟร์ทพี่เจมส์มากอะไรเงี้ยก็ดีใจมากเลยครับที่เออได้เป็นไอดอลของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะผมก็มีไอดอลเป็นแบบรุ่นพี่ในวงการบันเทิงพอแบบได้ได้เห็นเขาแล้วก็อยากเป็นเหมือนเขาดีใจมากเลยที่ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับอ่าน้องๆรุ่นรุ่น
เออ
อืม
หลังๆให้มาทำงานเหมือนเรา
อืม อืม
อืมก็
พี่โฟร์ทพี่เออพี่โฟร์ทพี่เจมส์ยี่สิบเราดูแลแฟนคลับแก๊งนี้ยังไงบ้างฟันน้ำนม
แกฟันน้ำนมยังไงบ้าง
ครับ
เอ่อส่วนใหญ่โฟร์ทจะเป็นคนดูแลเด็กมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับครับ
ผมเล่นกับเด็กไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เออแต่เห็นมีคลิปหนึ่งเราสายตาอ่อนโยนมากนะเจอ
เออ
เจอแฟนคลับเด็กน้อยอ่ะ
คือเรียกว่าอะไรผมอ่ะคือคนที่ชอบเด็กนะแต่ว่าหมายถึงไม่รู้ว่าจะเข้าหาเด็กยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าโฟร์ทเนี่ยถ้าถ้าเจอเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าหาแล้วไปเล่นกับเด็กเลย
เออ ใช่แต่ว่าก็ไม่สามารถแบบดูแลได้ทุกคนหรอกอย่าง
เออ
เออก็จะเป็นแบบคนๆไปแต่ว่าอ่าเราก็พยายามทำตัวให้มันเป็นคนดี
เออ
อ่า
เอ่อทำตัวให้มันทำตัว <laughs> ถึงแม้ว่าจะผมก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรแต่ว่าก็พยายามทำเป็นแบบ แบบอย่างให้
take สองโค้ดเอาใหม่
ก็จริงๆคือคนเรามันไม่ได้คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์คนดี
เป็นคนดีเรา
เออ
เออใช่ใช่
คนเรามันไม่ไม่ใสสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
แต่ overall ก็ดี
พยายามจะโชว์ด้านที่มันดีๆเออสื่อให้เออน้องๆให้ได้เห็นว่า
เอ อ
เออพี่โฟร์ททำแบบนี้นะ เออ
เออ มีแต่ร่างดี
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายแล้วแนะนำว่าถ้าน้องจะเอาตามแบบพี่เจมส์กับพี่โฟร์ทต้องเอาแบบไหนตัวอย่าง
เออ อย่าเอาแบบอย่าง
ๆ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
สักหน่อยหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างก่อนจบเร็ว
ต้อง ต้องประกวด Thailand Superstar ครับ
ไม่ใช่น้องๆนะครับเราเราต้องมีความพยายามนะครับคุยความมุ่ง
เออ
วิริยะอุตสาหะ
มานะเป็นแสงตุนมาซึ่งความสำเร็จนะครับผม
เออ
ครับผม
ประมาณนี้แหละ
แล้วสอนได้แค่นี้แหละน้อง
เออ
เออ
โอเค
ขอ insert ด่วนๆเลยค่ะ
ขอ insert โอ้
insert insert ถ่ายรูปด่วนๆเลยจ้า
นี่ไงเนาะ